แต่มันก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของค่าฝุ่นควันที่เกิดขึ้นนะฮะในเรื่องของไฟป่าเองจุดฮอตสปอตหรือจุดที่เกิดไฟป่ากลับลดลงนะ นะลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะฮะแต่ว่าเอ่อ เรื่องของฝุ่นควันเนื่องจากว่ามันมันอบอวนนะฮะในแอ่งกระทะนี้นะฮะก็ยังทำให้ค่า พี เอ็ม เนี่ยยังยังยังค่อนข้างสูงอยู่ แต่เราก็ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะก็กราบเรียนว่าการทำงานที่เข้มแข็งนะครับของทุกภาคส่วนนะฮะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะอย่างก็ยังยังก็ยังมีมีไฟป่าอยู่บางจุดนะครับก็กราบเรียนว่า น่าจะน่าจะนะฮะควบคุมอยู่ปีนี้แต่ถ้าสมมุติว่าควบคุมไม่ได้จริงๆนะ ผมใช้ว่าเกิดเกิดความเขาเรียกอะไรฮะในภาวะที่ ค่า พี เอ็ม มันสูงเกินไปเนี่ยเรื่องของมาตรการในการ งดเผาหรือควบคุมการเผาอย่างเด็ดขาดเนี่ยก็ต้องก็ต้องเริ่มแล้วปีที่แล้วเราเริ่มหนึ่ง หนึ่งมีนาถึงสามสิบเมษาปีนี้เราดูสถานการณ์ก่อนว่าถ้าเรื่องของ ค่าฝุ่นควันถ้ายังสูงเนี่ยคงต้องใช้มาตรการเรื่องเรื่องของการควบคุมการเผานะเหมือนปีที่แล้วครับ